สวัสดีครับ วอเกมเมอร์และก็เกมเมอร์วอใช่ไหม <laughs> วันนี้ก็ตามชื่อนะฮะในใหม่วันนี้เราจะมาเล่นด่านSC Chapter นะฮะซึ่งมันไม่บอกว่า SC คืออะไรนะมันบอกว่ามันบอกก็ Chapter 1 ถึง Chapter 3 ก็วันนี้เราจะมาเล่นใน Chapter 1 นะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเรามีผู้เดินทาง3คนนะ
สี่ไม่ใช่เหรอ
ท่านแรกครับ
เดี๋ยว
ห้าดิ
จะมีอีก4คนไม่ใช่พี่
ห้าคนดิ
4ก็3อีกคนนึงไม่มาไง
เฟลเลย
มันเป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อโอเค
ก็นะครับคนแรกครับเป็นเบนนะไอเบนนะไอเบนครับพ่อ ทำหน้าไอทำหน้า
หันหน้าไปดิจะได้คนเขาจะได้จำหน้าได้
หน่อย
โอ้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
แม่งก็ใส่ <laughs> คนที่สองครับ Umbrella Corporation นะผม
ถ้าใครอะไรผมอย่าไปขะอย่ามาแลกของผมนะมีคนมาแลกของผมเยอะแล้ว
<laughs> ครับอันที่สามครับก็คือ พัดคนถ่ายนะก็ท่านที่สี่ตอนนี้คือผมนะโอเว่นนะ
อืม
ก็ชื่อเล่นกันรู้กันแล้วนะ โอเค และคนหนึ่งนะกำลังจอยเข้ามาจ้ากแม่งทำอะไรอยู่โคตรนาน
อ้าวพิมพ์เลย3 ล้านปีผ่านไป
พอที่เริ่มภารกิจนี้เจ๊งโบ๊กเลยมาทันที
ตุ่มตุ่มตุ่ม
ก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะนานเท่าไหร่เนี่ยเราก็นั่งรอนั่ง
เอ้ย ช่วยกันกดส่งคำเชิญรัวๆเลยช่วยกันส่ง
ฮะ
ผมไม่มีพี่กดกลับ
แล้วมัน
เชิญไปแล้ว
เหมือนกัน
เนี่ย เห็นมันเขาเห็นเขาอยู่ในเกมนะแต่ไม่รู้อยู่ไหน น่ากำลังจอยอ่ะ
เมื่อกี้เนี่ยตอนเริ่มภารกิจขึ้นเพรเซนเลยพี่
ตุ่มเอ้ยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยฆ่า
มาแล้วมาแล้ว
ฆ่าทุกคนฆ่าทุกคน
มาแล้ว skin เปลี่ยนเลย
เย
ไปแล้ว
พี่อย่าเพิ่งครับทุกคนพี่ค่อยๆทีละคนเผื่ออย่า
้มาแล้ว
ทีละคน
บัก เผื่อไปก่อน
จำหน้าเขาไปครับคนนี้3 ล้านปี
เงียบ กับ แน่ใจนะ
วันนี้คุณอาร์มนะคุณอาร์มซิลนะอาร์มซิลคือเอาเรียกว่า KG อาร์มแล้วกัน
มาละ
อ่า
โอเคไปไหนมา
เขาอะ
โอ้โหไปทำอะไรมา
รู้ไหม มาพร้อมยัง
เขาอัดรายการอยู่
พร้อมยัง
ไปชมพู่มา
ครับตากล้องเชิญครับ <laughs> ตากล้องรีเวอร์ครับ
โอ้ยจะอ้วก
เดี๋ยวพี่กระตากล้องไว้เหรอครับ
เดี๋ยวเพิ่งไป คนไหนถือโล่ ไอเบนใช่ไหม
ใคร
ไอเบนถือโล่ใช่ไหมเบนต้องนำก่อนเดี๋ยวส่วนคนถือปืนกลทำ machine gun อยู่หลังเลย อาร์ม
ไม่ใช่การอยู่หลังใช่ไหมแบบโอ้ผิดผลที
แอผมขอสองนะ
ทุกคนเสกได้นะปืนพกลูกซอง นี่คือทั้ง3คนโล่คนหนึ่ง
เรา
SMG คนหนึ่ง
เรา SMG ไปตรงไหนพี่
SMG หลังสุด
โอเค
พัดผมแล้วก็อาร์มก็ลูกซองนะแล้วก็พกที่เหลือก็พกคือพกทุกคนน่ะแต่มีพัดมีเว้น Umbrella ใช้ submachine gun ตกลงนะไปตามแถวเลยเดี๋ยวพี่อยู่หลังเบนเอง เบนไปก่อนเลย
เดี๋ยวพี่ไม่เปลี่ยน skin หรอ
ก็ต้องไปอย่างเงี้ย
ไปเลยไม่สน
ไปอ๋อโอเคเริ่มละ
นี่ไง
จิงก้า191 present
โอ้
Chapter 1 The First Encounter
Chapter 1 The First Encounter
ตอนนั้นตุ้มตุ้มตุ้มนั่นคืออะไร
ว่าจะมันเป็นแค่วันธรรมดาเหมือนวันทั่วๆไป มีตำรวจท้องถิ่นได้รับรายงานฉุกเฉิน เกี่ยวกับไม่อ่านไม่ทัน
เฮ้ยทางข้ามไปจะไปดื้อ
โอ้โห ไอ้มัน
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อนมาเปลี่ยนชุดก่อนทีละคน
คิวทีละคน
ข้าผมก่อนเลย
ผมก่อนผมกัน แหละ ไม่
โอเค
เดี๋ยว Object Enter the Mansion
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาในล่าท้าผีครับมีเกิดเหตุการณ์
อ๋อ Motor Police
emergency ขึ้นครับซึ่งตอนนี้หน่วย TSSDF ก็เข้ามาปิดอพาร์ตเมนต์แล้วเรียบร้อยนะครับเราจะสำรวจว่าบ้านนี้เกิดอะไรขึ้นนะ
ไป เผาทิ้งเลย
หน่วย USS ของผมด้วยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวต้องถามตำรวจก่อนมีอะไรบ้าง
What the fuck are you
พาใคร
ลบไปพังประตู
กำลังคุยกันแล้ว
ไม่ได้อ้อมอ้อมอ้อม
กำลังคุยเรื่องกันทีมาลัดเลยไม่ใช่แหละ
โอเคครับเราเดินครับ
สวัสดีครับทำอะไรครับ เฮ้ยสนใจหน่อย
มันเงียบ โอเคตอนนี้ครับประตูนี้เปิดประตูนี้เปิดเราเริ่มมาแล้ว โอเคมี
มันวิ่งไม่ได้ได้แค่โดด ห้องไหนเปิดได้
เข้ามาแล้วอะไรอ่ะ
บวกวิ่งสกัดเร็ว
มี
ตรวจ
investigate
สอบคืออะไร
อ๋อ โอเคครับเราต้องสืบนะ
เปิดประตูไหนได้มั้ย ทำทางเข้าไป
ค้นหา ตอนนี้ปิดเดี๋ยวเราต้องมาสืบที่นี่มาเพื่อสืบ
สืบอะไรหรือ
ตามมาตามมาตามแอปมาเราตามแอปมา
อนาคตถล่มทลายพี่ อย่าวักมานะ
Objective enter the tunnel อ๋อเข้าอุโมงค์เข้าไปเลย
Enter
เฮ้ย
อ้าว
เอ้ย
เดี๋ยว
ไอเบนนำหน้า
อย่าพึ่งนะพี่เขาถามว่าตำรวจคนอื่นที่ไม่มาด้วยกันเลยเหรอ
ไอเบนทำหน้า ฮะ
ปกติยืนเฉยเลย
มาเร็วเข้ามา
เขาขี้ขาดไปเหอะ
เขาให้เราไงเราหน่วยพิเศษไง
เอ้ยไฟสี
รู้จักไหม Thailand Self Defense Force อ่ะ
เอ้ย ชอบไฟสีเนี้ยไฟสีม่วง
เฮ้ยมันมืดว่ะ
ไฟสีม่วง
ไปขวาเหรอพี่
เออ
What the fuck is that
อ้าว
ไม่
วัด
อะไรอะไฟ way out เหรอเคลียร์แล้วไง
หาทางออกมีสองทางพี่
โอ้วงติด
อ๋อทางตัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ
เดี๋ยวใครนำใครนำ
เอาไอเบนนำไป
ไปไปไปเจอผีก่อนก็เจอคนแรก
แล้วใครต่อไป
ผม
กู
โอ้โห
มีใครสนใจโดดไหม
นี่ใช่เดี๋ยวนี่ใช่กับทันเดอร์ไฮภาคนี่จะทันเดอร์ไฮอันใหม่ปะเนี่ย
ไม่รู้เลย
เฮ้ยรอก่อนคนอัดอยู่หลังสุด
ถ้าไม่ใช่ไม่เอานะ ไปเอามาเบนนำเลยเฮ้ยทุกคนกด alternate กด alternate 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 เออนั่นแหละจบแม่งชิบหายเออแค่นั้นเดินตามกันมา
alternate ทำไมอ่ะ
มันเดินไง
อ๋อ ไป
โอเคต้องลงไปเนี่ย
แล้วมันดี เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่ง
เออตรงนู้นมีประตู
เฮ้ยเฮ้ยเจอประตูเว้ยตามมาตามมา
ไปไปไป
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยว
ผีมาลุมกระทืบ
แอด
มันไม่
เลย
นำไปดูเลยแอดนำไปดู
ไว้ใจนะประตูที่ไหนเขาเปิดค้างไว้
เฮ้ยลูกซอง
ประตูบ้านเราไง
อ้าวไม่ใช่
อ๋อโอเค
The Pop King Goes there
เนี่ย ท็อปคิง
เอ้ย help me
ทำไมเมื่อกี้มัน error
เฮ้ยเฮ้ย บัสไอ้เหี้ย
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยบัง
อ้าว กดนั่ง กดนั่งพี่ กดนั่ง
นั่งออกนอกแมปเลย
ไปละ
ช่วยด้วยผมออกนอกแมป วาร์ปที
เฮ้ยแล้วทำไมผมอยู่กับเบน
อย่าหลุดกันหมด
โอ้ยพี่ต้องไปแล้วแต่เด็กซี
FC เฮ้ยทีพี
เดี๋ยวอยู่ก่อนสิอย่าเพิ่งไปไหนอยู่กับผมก่อนโอ้โห จะรีบไปอย่างเดียวเลยแต่ละคน
Help me
ตอนนี
เฮ้ยจีหน่อย้
ถามตอนนี้มีใครยืนอยู่บ้างไม่นั่งอ่ะมีใครอยู่บ้าง
ผมอยู่บนแมป
ผมติด
ใครยังไม่ยืนใครยังยืนอยู่
ผม
ผมครับ
ผมติดอ่ะ
แอร์ช่วยด้วยผมติดอยู่บนแมป
TP ไหมพี่ TP TP
โอเค มาใครติดอยู่ใครติดอยู่
TP ได้ TP ได้ TP ได้ TP ได้
ผม ตากล้องตากล้องตากล้อง
ผมเนี่ย
แอดอย่ากด alternate เดินเลยไม่ไหว
ไปเจรีบไปกันเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวดิตากล้องยังติดอยู่
เรียบร้อยแล้วมา
เมื่อกี้นี่มันมีให้กดอะไรป่ะพี่รู้สึกมันมีให้กด
อย่ากด alternate E นะมึง มันเป็นการนั่งเก้าอี้ รู้เรื่องเลยอะ
พี่อยู่ไหนแล้ว
ไปทางขึ้น
เดินอยู่เดินอยู่
อ้าวทางเดิม
เฮ้ยนี่ไงมานี่มานี่
โอเคไปก่อนเลย
Open the coffin
ไปไปเบียดกันเข้าไป
แต่พี่เปิดไปแล้ว
เฮ้ยทุกคนไม่ต้องกลัวเรามาเยอะกว่าผีตัวเดียวลุมกระทืบเลย
ผีตัวเดียว
พุ่ม
ผีตัวเดียวแต่เสียงดังกว่านะพี่
โอ้
พุ่ม
แล้วก็กด X ค้างตะโกนกันเลย
พุ่ม
โอ้
พุ่ม
ผมนี่ใส่หูฟังอยู่นะเนี่ย
ผมก็ใส่ กลัวอะไร object
The object
ให้ ขโมยเฟซมา
find the pair to or a pair of color อ่ะเราต้องกลับไปทางหนึ่งดิ
อ่าแปลทุกคนผมรู้ว่าต้องมีผี
ไปเลยเดี๋ยว ใครนำใครนำ
เบนนำหน้าเบนนำหน้าอย่าลืมอย่าหันหลังดิเบนไอ้ใจไป
มันต้องร่วงแน่นอน
อย่าหันหลังเผื่อผีมา
มันต้องมีพังแน่นอน
แปลพังก็ตกกันหมดอ่ะ
เออเบนไปไหนมาดิ
โอ้ยพี่
ถ่าย
โอ้อามนำเลยอามนำเลย
โอ้ ไปไปไป
แอดแม่ง
ตัวทดลอง
เฮ้ยอย่ามุงกูนี่กูมองไม่เห็นกูเห็นแต่ตูดเลย
<laughs> ผมก็เห็นตากล้องยัง
เออ
ตากล้องยังเป็นอย่างนี้เลย
แต่กางเกงเนี่ย
โอเคนี่เจอทางออกแล้ว
อ้าว
โอเค ฮะนี่มัน
ที่ใหม่นี่ว่า
ที่ใหม่หรือทางเดิม
อะไรอ่ะ อ๋อไม่มีบอก
ข้างล่างมีครีม
เอ้ย
อ๋อเอามานี่เอานี่เอามานี่
เอานี่ไปเอาไปตัดแน่เลยเอาไปตัดลวดตรงนู้น
อ๋อ เอาครีมไปตรงนู้นน่ะไอ้ตรงห้องประตูชั้นแรกเลยที่เรา
ไปใครนำหน้าใครนำหน้าไปใครนำหน้าไป
อามนำอามนำอามนำให้
อ๋อเอาไปตัดลวดไม่ใช่เหรอ
อันนี้ใจคือจะไม่ให้อาวุธเลยเนาะ
เอาไปตัดลวดเอาไปตัด
ตัดลวด
ตัดตัดตัดไปไป
แม่ เสียวจริงนะเว้ยเจอโผล่มาแบ่งเงี้ยไม่เอาเลย
ระวังข้างหลัง
ไอ้เบนไอ้เบนมึงเห็นอะไร มึงอย่าอำพี่
พี่เอา
อย่า
ไอ้เบนมึงอย่า
ไม่ต้องมาเถียง
เห็นตูด เห็นตูดไอ้สัส
เฮ้ยเดินมาไม้
อ้าวเจอแล้วไหม
มาไม้
โอ้โห เฮ้ยมีด
เออผมอาจมีการตัดคลิปนิดนึงนะเนื่องจากมีคนมา
กูว่ามัน
เฮ้ยคามีดไปฮะหายเอามีดมาเนี่ยเอามาเนี่ย
อ๋อเนอะมันไม่ใช่มีดมันเป็นคันโยกไอ้บ้า
เออคันเยอะเอาไปห้องแรกห้องแรก
กลับไปห้องเดิม
กลับไปห้องเดินมาฝั่งนู้นเลย เอามีดเข้าไปก่อน
เฮ้ยขอเดินก่อน
โอเคอ่ะตามไปตามคนไปตากล้องไปตากล้องไป เอาไปเลยเดี๋ยวพี่ด้านหลังฮะ
เดี๋ยวนะใครไปตากล้อง
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งหยุดก่อนหยุดก่อนมีดตกอ๋อคันเยอะ
เอา ไปคันโยกไปคันโยก
ไป
เอามานี่เอามานี่
ไป
โอ้ยพี่มองไม่เห็นแล้วถอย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 
คันโยกตก
ไป
เออคันโยกตก กัตนะบ้านจ้าเล็กกัน
พี่ระวังตายนะพี่
คาตาน่า
เพลง
อย่ามาให้จ้องไม่ให้หมด
มึงร้องว่ามึงกู
มาลุมกระทืบเลย
อย่า แบบแม่ไม่เอานะกูยืน
ก่อนข้างหลังนี้หน่อย
โอเคต่อละ
กันเดี๋ยวไอ้ขอคุยอะไรกับไอ้นั่นก่อนไอ้คุณ
คุยอะไรพี่
ก่อนได้ไหม
กดเลยใครอยู่หน้าโอเคเจอผีได้
โอเค ไป
ไป
เปิดประตู
เจออะไรไหมไม่เจอ
เฮ้ย
ห้องพี่ห้องพี่ห้องตรงเนี้ยเออหู
ไม่เปิดสิ
เฮ้ยนี่มาทำเดือดใครเลยนี่ว่า
โอ้ย ห้องหรูอ่ะเปิดทีละประตูเลย
อ๋ออย่าเพิ่งก่อนลิฟต์อันนี้ลิฟต์มา
<laughs>
เอ้ามาแล้วสิ
มาเร็วดิ
เฮ้ยกูรู้จะเข้ามาเฮ้ยอย่าไอ้น้องไอ้น้อง
เราล็อกห้องไปแล้ว
กดเลยพี่ โอเค เฮ้ยมันจะมีอะไรเปล่านั่นไงนั่นไงนั่นไงเดี๋ยวไฮเดี๋ยวไฮ
ตื่น แล้วแต่ใคร
เหมือนเดี๋ยวไฮเลย
นั่นไง
เดี๋ยว
นั่นไง
อุ้ยเชี่ย
นั่นไง
What the hell
เอ้ยตัวอะไร
โอ้
เอือ
มาก่อนหรือเปล่า
เพเดพ่อเหรอเพเดเฮียตกลิฟต์นะ
โอ้โห
นี่เรียกเพเดเหรอเนี่ยมึงจะปล้นบ้านใคร
ไปไปไป
โอ้โหอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยมีข้ามเลื่อนด้วย
ใครมันตายวันนี้วะ
เฮ้ย
โอ้ตายไปดูสถานที่เลย
ใน objective find remaining fuse ก็คือหา fuse นั่นแหละ
เฮ้ยเราอุ้ย
โอเคเฮ้ย แค่นี้จะให้กลัวเนาะ
ตกใจ
เฮ้ยเจออะไรวะ
ท่อแตก
แตก
เฮ้ยอะไรเนี่ย
สวัสดีทุกคน
เฮ้ยมี อะไรเขียนอยู่ตรงกำแพงอ่ะ
It was a mistake มันคือการอะไรวะขออ่านก่อนเดี๋ยวแปลเอง It was a mistake
It's what a mistake คือการเข้าใจ
ผิดพลาด
อ๋อนี่ไงฟิว อ๋อในกล่องมันนั่นอยู่ในกล่องเนี้ย
นี่น่าจะเป็นด็อกเตอร์ทดลองแน่นอนเลยเดี๋ยวพัมคิง
กล่องนี้เปล่า
หรือไม่ก็ชื่ออีกชื่อหนึ่งคือเดลทีน คิดไปเรื่อย
ไปหาห้องอื่น
เนี่ยเจอแล้ว
นะเจอเหรอ
เนี่ยถืออยู่
เนี่ย มาเลยมาเลย
ไหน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 
ฟิวเหรอ
ถอย
ผมว่าทางกลับต้องไม่ดี
แต่ใครนำผมไม่นำ
อันนี้เปล่าไม่ใช่ละ เฮ้ยใช่อันนี้ไหมหยิบมามั่ว
ทางกลับต้องไม่ดี
นั่นแหละถูกแล้วถูกแล้วตามมาเลย
ไปแล้วไปไปไป
เดี๋ยวผมเดินไม่ทัน
ไอ้กุนไอ้นุมันบอกว่าอีกขอร้อยใหญ่พี่โหลด mod เพิ่มโอ้ยไม่ได้แล้วเนี่ยมัน หรือต้องมี mod ไอ้รถถังมาเพิ่มอ่ะพี่บอกเลยจริง
เรียบร้อย
ๆนอ
ๆโอเคปด
นาน
อุ้ย
ยึดแม่มึง
อ่าน
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะอ่านก่อนอ่านก่อน
เอ้ย
เฮ้ย what the
ประตู โอ้โหโบ อ๋อ
เฮ้ย
โอ้สแกนเลนดอ
มันเอามาหลอกเล่น มาหลอกเล่นพี่ หลอกเล่นหลอกเล่น
อ๋อ
ผีออก
เฮ้ยมา
แป๊บนึงนะ
พี่โอ้โหไปไกลแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวรอก่อน
ไม่รอกันเลยเว้ย
รอก่อนตากล้องอยู่หาย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง กดได้แล้วพี่ เอากดแล้วเหรอ
โอเค
เอ้ยกลับมาห้องก่อน
อันนี้อะไรกระป๋อง
หาไม่เจอตากล้องไม่อยู่
กินอะ อ้าว
เอาเดี๋ยวอยู่นิ่งๆไว้พี่เดี๋ยวนิ่งไว้
โอเคมานี่ไม่ตามมาตามมา
เมื่ อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
ตามมา ตามมาตามมาหมาไม่กัด
เอาแล้วไปไหนอ่ะ อ๋อ
เฮ้ยอันนั้นอ่ะตามมาดินั่นแหละอยู่ข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวเปิดแล้วพี่ เฮ้ยพี่ไปกดเลยไปกดเลยพี่กดเลย
ฮะ กดเลยกดอีเลย
ผมว่ามันทำมางั้นแหละ
มันต้องมีแฉลง มันต้องมีแฉลงอ่ะเพราะว่า มันตรงสุดท้ายมันมีประตูไม้อยู่อ่ะซึ่ง เราจะไปยังไง
แล้วถ้ามันให้คนเดียวล่ะ
ฮะ
เนี่ยมันติด ตรงเนี้ย คือเราไม่มีแฉลงไง
ไม่ ไม่พี่ตรงนี้ไม่ได้ไปเลย เนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อเหรอ เออ ใครนำก่อนสาพันนำเลย
แฉลงเหมือนเดิม
เมื่อกี้พี่เบนไปแล้วอ่ะ
อ้าว
นั่นไง
เฮ้ย
เจอแล้ว
อะไรอีกอะ
เฮ้ยพี่ไปดูรอบๆก่อนเผื่อมีอะไร
แฉลงเหมือนเดิม
เจอ
อ่ะ
มีอารมณ์เนาะ
เจอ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 
เอ้ยมีค่าหัวเซอร์เจอร์ด้วยดูเซอร์เจอร์ดิ
พี่ กลับ ไปที่
เห็นได้แล้ว
ลิฟต์ผมนำเองไม่นำดีกว่า
เอาละกลับ
นำเลย
ไปที่เรียบ
อย่าเจออะไรนะ
เข้ามาเลยเข้ามา
เดี๋ยวไฮนี่มันยิ่งทำได้น่ากลัวอยู่
ไป
โอ้ยโล่งก้น
อันนี้ขึ้นหรือลง
ขึ้นขึ้นขึ้นอันนี้จะขึ้น
ทำไมรู้สึกเหมือนลงเลยพี่
ก็ตะกี้ที่มันตกไง เฮ้ย
แล้ว
What the hell New object Investigate the area this area อ๋อ
นี่คือตำรวจคนอื่นไม่คิดที่จะมาหาเลยเนาะ
คือให้เราค้นหาเขตเนี้ยว่ามีอะไรบ้าง เบนนำเลยครับตามปึ๊บ
เดินกลับเดินกลับ
อันนี้เป็นห้องธรรมดามีคราบเลือดเอ้ยฉัน
เจออะไร โหหายมืดเลย
เฮ้ยจะแสดงเว้ย
ไหนแฉลง
เฮ้ยหนามาเลยเอามาเนี่ย
แต่เก็บไม่ได้
เอาไปงัดแล้วกัน
เอามา
เฮ้ยเอามานี้ก่อน
เฮ้ย
เพราะพี่ไม่ให้ใช้อาวุธนี้เปล่าครับสองมันเลยเก็บไม่ได้พี่
ใช่ใช่เอาไปให้ใช้อาวุธไงนั่นจะประมาณนั้นเอาไป
ไป
ผมตกใจเป็นนี่คุณนึกว่าเป็น ABC
ไม่ใช่นะวันนั้นทันตัน โอ้นี่มีคนดีเลย
ทางนี้มันทางออกนี่พี่
นอนถอยดิ
ทางนี้มันทางออกนี่
ใช่แล้วเอาอะไรงั้นไง
แน่ใจนะว่างัด
โอเคไปต่อ ถึงนั้นไม่เหลือเชื่อพี่เขาบอกให้ตรวจสอบใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเราต้องกลับลงไปแล้วล่ะ
งั้นไปตรวจสอบต่อ
เออใช่มันมีอันนั้นอยู่ เดี๋ยวเรามาไม่หมดละดูสังเกต
ด้านล่างมันมีอันนี้เยอะ
แล้วเนี่ย
ทางนี้พี่ ทางนี้
ตานี่มัน
กลับไป ลิฟต์อ่ะกลับไปลิฟต์
โอเคกลับไปลิฟต์กลับไปลิฟต์
มันก็ไม่มีอะไรเลย
หรือมันทำแสดงไว้งัดประตู
โอเคเอาลงมาลงมา ลงมาเอามาเนี่ย
เข้ามาดิ
เข้ามาดิ
มันติดไหม
ไม่ได้พี่มันต้องมีสีไม่ใช่เหรอ
โอเคกดไม่ได้แสดงว่าต้อง
เฮ้ยใครถือเอามานี่เอามา ไม่ใช่
หาประตูงัดไปที่เนี่ย
มันแรงมาเอามาหลอกวะพี่
ไม่มันต้องงัดแน่ๆแหละแม่มันมีประตูมันล็อกทุกบานเลยเนี่ยประเด็น ไหนใช่ไหนเอามาหน่อยเอามาได้เอามาได้เดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวตัดกันได้ป่ะ
โอเคไม่ใช่งั้นเราลองข้างประตูแหละที่มันติดอ่ะ
จะบอกไปต่อ chapter 2ไม่เอานะ
เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ย
เอาได้เหรอ
เออเฮ้ยกลับมาที่เดิมเว้ย
เอ้าตอนแรกก็ไง
ฟันที่นี่แล้ว
มันกลับมาที่เดิมแล้วหายไปไหนกันหมดแล้วนะ
เออ
เอานี่
หายไปเลย ไม่ใช่นี่มัน
ตามมา
ไม่ใช่ทางเดิม
ที่ใหม่
เอ้ยอะไรอีกอะ
อย่าเพิ่งรีบ
บ้าเลย
โอ้
New object find your way out หาทางออก
เดินมาแบบ
นู่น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 
เหมือนบังคับให้ตกอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เดี๋ยวพี่ผม
มีสิทธิ์เจอผี
ไปได้ละ พี่เราเดี๋ยวดิจะรีบ
เป็นไป
มานี่มานี่เข้ามารีบเข้ามารีบเข้ามารีบเข้าไปรีบเข้าไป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 ไปดูหลังฮะ
เฮ้ยนี่ไง
เอาไปก็ดิเออ
เอ้าแล้วตอนตกใจนึกว่าตัน
เฮ้ย
เสียงมาแล้ว
What happened? What happened?
เฮ้ยนั่นไงรีบเดินนี่ มันคิดว่าไม่กลัวเหรอเดินตามหาใจเย็นดิ
ไอ้โซฟาเออกูรู้มึงเจอโซฟาไอ้สัตว์ พร้อมยัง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 
ไม่ทำไม่ได้เลยโอเคครับไปเลยพี่
หนึ่งสองสาม
แฉลง
เฮีย
แรง
เดินไม่ได้ กลับไปทางกันทางเดิม
มันล็อก
โอ้โห ก็เนาะ พี่เรารออยู่นี่ต่อไหม
รอได้อย่าไปหาเอง
โอเคจะตามไปตามไป
โอเคนะเรารอ
อ้าว
ดีกว่าพี่
ใคร
เอาไปก็ได้ไปก็ได้
ไปด้วยกันไปด้วยกันอย่าทิ้งกัน
เออ
โอเคโอเคโอเค
ลาลาลา ลาลาลา
นี่ไง mission มาแล้ว
อะไรต้องการคันยอดคันยอด
เออคันโยก
ไปดูแล้วเราไปเมื่อกี้นี้แหละเมื่อกี้นี้ถูกแล้วแต่เราหาไม่เจอ
เออมาเข้าเมื่อกี้เราไปหาคันโยกใช่ใช่
คันโห
แต่เอาแสดงมาด้วยสิพี่
เฮ้ยแสดงมีเหรอ ไม่ประตูไปแล้วโอเคมาไม่ได้
อ๋อโอเค
แล้วทางออกไหนอะ อยู่ไหนกัน
ทำไมตรงนี้มีกระเป๋าด้วยเนี่ย อ๋อแตกแล้วอ่ะ
Someone here
อ๋อนี่
อย่าพูดให้น่ากลัวดิ
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
แต่วันเทียนี่เขาไม่ถึงเราเปล่า
อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่ในมือพี่ละ
ขอถือพี่ขอถือขอถือ ขอถือขอถือ
จัดการเลยจัดการเลยเฮ้ยรอมาบ้างดิ
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเจออะไรเหรอ
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาหาย
อ้าว
หยุด ถือเอง ไปก่อนเลยพี่ไปก่อนเลย
โอเคไป ไปก่อนเลยมันถือของอ่ะดู
ไปก่อนเลยพี่จะอ๋อโอเคโอเค
ไม่เป็นไรมีเคจีอยู่นี่ ไป
พี่เอาไปสิ
แล้วตรงนี้
อ่า
ไอ้เหี้ยตกใจไอ้ควยไอ้คุณนึกว่าผี มึงก็ใส่สีดำอีกนะ
เปิดแล้วเปิดเปิดเปิด
เฮ้ยอยู่ห่างประตูอยู่ห่างประตู
ไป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 
อย่าเปิดอยู่ห่างประตูไปก่อนนะ
อ้าว
เอาพี่มาไปกันมารอผมเลย
โอเคเอาขึ้นมาก่อน
เฮ้ยแสง
โอ้ยเหลืองละเหลืองละเหลืองละ
เฮ้ยท่อยละ
เดินไม่เข้า
โอ้ยขอให้เจออะไรดีเลยเฮ้ย
เฮ้ยศพคน เฮ้ย
เฮ้ย
ศพคนโดนกิน
โอ้
ตะกี้ศพคนโดนกินนะ
อะไร
ใครมาเปิดหนัง Resident Evil ภาคแรก
เมื่อกี้มี คนเลย
มาเปิด
เลือดนอง
หนัง
ใช่ตะกี้มีคนโดนไอ้นี่โดนดึงไปอ่ะดึงไปไหนไม่รู้ระวังด้วยระวังด้วย
โอเค
เฮ้ยเสียงกินเนื้อ
เปิดประตูเปิดประตู
เสียงกำลังโดนเนื้อ
ไปไม่ได้
เสียงแมลง
ไปได้เหรอ เห็นมีเครื่องหมายฮะ
เฮ้ยเสียงคนกำลังนอนกินเนื้อ ได้ยินไหม
นึกว่า
เอ้ยตรงนี้มี
NPC
ตรงนี้มีอุโมงค์
ข้างล่างก่อนไปข้างล่างก่อนมา
ไปก่อนดีกว่าส่วนมันต้องการอะไรอีก
มาเป็นปะ แยกกันไปแยกกันไปแยกกันไป
เดี๋ยวพี่ผมติดเดี๋ยว
เออเอาคีย์ไปคีย์ไป
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวมาสิโอ้โหไม่รอเลย อยู่ไหนกันเนี่ย
ในนี้มีผู้เขียนอะไรด้วย
เจอครีมแล้ว ตอนนี้ทีมผมเจอครีมแล้ว
มันต้องการครีม
นี่ไงพอดีอ่ะเจอครีมพอดี
อ๋อ
อ๋อเอาครีมมาข้างล่างอ่ะ
เดี๋ยว
โลข้างล่างอ่ะเดี๋ยวรอ เออมา
มีคลิปมามีคลิปมีกลัวเนี่ยนะพี่
เฮ้ยเดินตามมาแบบเป็นขบวนมากอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยกลัวข้างใครก็กลัวเนาะ
เออ มันต้องครีมห้องนี้ตรงนี้
อะไรเนี่ย บูเลตไม่ทั้งมัน
อ่ะไม่ใช่เหรอ
ผมเห็นว่า
ห้องนั้นห้องนั้น
ทำไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยรั้วไม่ใช่รั้วนี้
มันเป็นสิ่งไม่ได้ทำไมทั้งหมดแน่นอนเลย
รั้วนี้ นี่ข้างหน้าเนี่ยบ้าเอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ของไปไหนอ่ะ
ออกยาง เนี่ยคิงข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ยถอยก่อน
เดี๋ยวเอาไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ถอยก่อน ถอยก่อน
ไม่เออ
เห็นไหมโอ้โห แอดซะเปล่า
เดี๋ยวก็หลอกเราเนาะ
ทางออกเอ้ยแฉลง
แล้วไงต่อ
แล้วไง
เอาใช่ไหม
แฉลง
รับประตู
แม่งใกล้ๆเลย
รับประตูฝั่งหนูเลยพี่
ไม่ใช่งานประตูอันนี้ เอานี่เอานี่
มึงจะบังกัน จะบังกันทำไมล่ะเนี่ยเอ้าจะบังกันทำไมเอ้า
อ้าว
อย่าแย่งกัน
โหเสียงมันเริ่มหลอนขึ้นเรื่อย
ลาลาลา
อ่ะไม่ใช่ เอ้า
ก็มึงยกไม่ขึ้นกันเนี่ยเอา
ประตูนี้เปล่า เฮ้ยผมยกเองพี่มา ไม่ทันละ
เอ้าไปไหนอะ
อ่านถือเองมาถอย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 
แย่งกันอยู่ได้
เบนเอาเลย
ไม่ใช่กลับ
ไอ้
เฮ้ยไหนเอามานี่แหละมาเนี่ย
ฟังนี้ฟัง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 
อีกบ้านหนึ่งอีกบ้านหนึ่ง หลังเองหลังเอง ขวา
ถอยถอยถอย
เฮ้ย
ซ้ายซ้าย
ถอย
ไม่ใช่พี่ฝั่งนี้ฝั่ง
ไม่ได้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 
เอองั้นเรากลับ
โอเคกลับ
เลี้ยวขวา บ้าเลย
เอาพี่เราห้องนู้นพี่เช็คไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดินตามมาแบบเป็นขบวนขบวนอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เหมือน
เฮ้ยอย่าเดินบังกันดิ
มีห้องนี้ห้องนี้
นี่ไงประตูเหล็กประตูเหล็ก ไปไปไปเข้าไปทีละคน
โอ้โหทะเลมันงัดประตูเหล็กได้ด้วยเหรอ
อุ้ยเฮ้ยทำไมประตูปิด
เฮ้ย
เอ๊ะ
ข้างหลัง
เฮีย
เอ๊
ปรบมือเลย
เอ้ยปืนปืน
เฮ้ยเก็บคาราปืน
อือ
เก็บไม่ได้หรอ
เก็บปืนไม่ได้
โอ้โห
นี่ใช่ไหม
เย้
นั่นไป
เมล ฮะ
เฮ้ย
นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าไอ้นี่
เฮ้ย
โอ้ จบแล้วเหรอ
จบแล้วเหรอ
ไม่ใช่แล้วคุณตี้ปะเนี่ย chapter 2
เย้ chapter 2
โอเค chapter 2ป้าดาวพา chapter 2มีกูนูมาเล่นด้วย
แอดแอดพูด
เฮ้ยอย่าเดินก่อนเดินก่อน
แอดแอด chapter สองไว้อีกคลิปได้ไหมไว้อีกคลิปพูดอันนี้จบก่อน
จับยัง
ได้
จะมีอะไรให้ลุ้นไหมเนาะ อ้าว จบแล้วงั้น ก็แค่นี้แหละ
ตาม สวัสดีจากคณะคสช.
What
คณะความ
ยา
รักษาความสงบแห่งชาติ
พี่เดี๋ยว
ยา เดี๋ยว เดี๋ยวผมโดน
อย่าช่องบินนะพี่
ไม่คุกไม่คุกอันนี้ไม่คุกไม่คุกไม่คุกไงก็มันไม่คุกเออใจเย็นๆมัน
เอ้ยยา
เดี๋ยวเหมื
ไม่คุก
อน
คณะรักษาความสนุกแห่ง
พี่ตัวแตก
ย
ชาติ
พี่ไม่แตกของ
า
เราไม่ได้ไปอ้าง
พี่ โอ้ โห